หลังสิ
แล้วเพิ่นว่าบ่ได้มาหัวขึ้นนี่ยังมีมีคือบ่ได้มาหัว
เดี๋ยวรอยังไหมได้เลยใช่ไหม
เบิ่งเขาเอาเขามีเบิ่งหลังฝนบ่สักกัน
โอ้ไปเก็บภาพนี่แน่นอนนะ
ตัวที่สองนี่จ้ะ
ครับใช้ตัวสิบแสบ
บ่ได้ฟันกระดูกที่มีดน่ะ
บ่
ก็เพราะว่ามันสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดักข้างใน
ว่าทาไอ้จันว่าเขาว่าทาแล้วยังเฮ็ดรู้
เนี่ยเนี่ยเพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นท้าเพิ่นมาก็ได้จังขัวเนาะ
คนมา
โอ้ยตัวทัดการวิธีที่ขั้วนี่แหล้วว่าสิให้ขั้วจังได
เอามาสิ
นี่ว่ามากิน
เอา
มาเก็บขี้งัวไปขัน
เป็นได้ว่าพ่อแล้ว แน่โมเมนน้ำหา
ว่าจะทุกสันนะว่าปั่นน้ำข้นละเอียดว่าจะโอ้ตัว
คนเราจิกปันไม่เลยซ้อมซ้อมนะเหี้ย
ลำมีริบเลย
นี่เด้อไปเอาสินค้าออก
ตัวแดงๆมันเลยเบิ่งเป็นปอบกันแก๊สคนไปเลย
เอาชอจะว่ายัง
สิรวยเข้าไปอีก
เอ้า ก็อย่างเนาะ
มันอีกตอนตอนอยู่
หาทางเขาเด้อ
โจกินแล้วอยู่
อืมยุบไปบุญนะไปกันนะ
เขาเลยได้ไปอันนี้
นั่นยุบไปจ้ามือ
น้องถือเรามาถือบ่ได้ ให้เราประจำการจูสองหมดแล้วเนาะ
แม่จุดสอง
เจ้าวะ
บอเปิดจุดสามมืออื่นมืองานนี่
คอยได้จุดสองคนละ
ว่ามันคนละอันนี้เนาะสิหาวิธีสิขอ
เต้นไปแล้ว
แค่แค่นี้นะว่าปวดไปก็ได้ปวด
เช่นเลยได้มันบ่ได้ไปนี่แหละคือมันยังอยู่น้ำพวกมียังนี่เข้ามาอีกสัง
โอ้บักพริกตัวพี่แสบ.